สบายดีกลางป่าเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา เมื่อนี้ ลงมาป่ามาหวยพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดไข่สบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุง
จ้า ตื่นแต่เช้าก็พากันมาเลยปะลุงเอ้ย นี่เห็นแล้วเห็ดไข่ดอกนึง อุ้ยมีดอกมีลูกมานำ คาแมนบอลนี่นะเขาบอกเอาก่อนเฮานะพี่น้อง ได้ไปสิบดอกพุ่นของอาซา อันนี้บ่เห็นแต่บอลเขาเอาเห็นแต่ตีนมัน อันนี้นะคือมันไกลหมู่แล้วมันเขาบ่เห็นนี่ ลูกหน่อยมันน้ำเคี้ยวดูล่ะ ไข่พี่น้องเอ้ย จีตำปน แซ่บ เห็ดปอกตาพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกน้อยมัน นี่ จิ๋ว กำลังออกมา จากดินย้ำ ตะเข็บยัง ได้นะจ้า ใส่เห็นเห็ดไข่แล้ว ดอกที่สอง อืมยังจูมอยู่เนาะ นี่ โอ้มันไปขวดเดี๋ยวเห็นเห็ดปวกบ่เด้อ จูมหนึ่ง
เขี่ยเอาไปตั้งแต่เฮ็ดเด็
นี่เขาเสียแล้ว พี่น้องเห็นเห็ดผึ่ง อาหารน้องอาชาเก็บ นี่
ออกจะออก
จะเป็นเห็ดผึ่งชนิดหยังพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อเห็ดดอกนี่ แต่ว่าเคยเก็บไปกินกินแล้วก็พอได้ เบื่อบ่ได้หยังเด้ นี่
อืม
ดอกหนาๆเลย หักตีนออกตัดตีนออก มามานำสองโตมากะ เห็ดปวกเขาว่ามันออกคือบ่เห็น อืม ได้มัน ให้เห็ดหูหนูมันนั่น
เอาเยอะ
มันเถาก่อนเบิ่งดู โอ้มันเถาแล้วยามเห็ดหูหนูพัดใส่คิง เก่าเวิ้งนี่แหละนี่เห็ดหยังสันนะจัง เห็ดก่อเวิ้งอันเท่านี้แหละอันนี้สิเป็นเห็ดหนางงัวบ่ เห็ดนางงัวนี่ อืม นี่แหละเอ้ย น้องน้อยไปกับพ่อดาว แยกกันหา หาทางเดียวกันมันสิบ่ได้ เงินหวยเขาเจ้าปล่อยเมื่อคืนนี่ เกือบมันแห้ง แล้วก็สิได้ปลาหลายแล้วกัน ยัดไว้ ทำไมก็เห็นอยู่เลยแต่ว่ามันบ่หลาย แรงมัน โอ้ยดีใจเบิดนึกว่าเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย คือคือเห็ดไข่เนาะพี่น้องแนมเบิ่งนะ แต่ว่ามาเบิ่งใกล้ๆเพิ่นว่า เป็นเห็ดอีหยังก็บ่ฮู้อันนี้นะ กินได้บ่พี่น้องคอมเมนต์บอกเฮาหน่อยเด้ออันนี้มันกินได้บ่ อาจสิเป็นเห็ดผิดไปจ้ะเนาะไปหาจับมัน บางอย่างพี่น้องอันที่เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องฮู้ได้ แต่ถามไปพี่น้องคอมเมนต์บอกกินได้น้องน้ำกินได้บ่ได้กินบ่ได้น้องน้ำอย่าเอาเด้อเพิ่นว่า อย่ามันเบื่อ นี่จักเฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดหูสร้างบ่ หูสร้างหูเสือบ่ ต่อไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หาบ่ฮู้ดอก น้ำห้วยบกแห้ง ห้วยโมงบกแห้งเลยดิ โอ้เขาปล่อยหรือมันขาดบ่หรือจังได ระบายน้ำออกบ่ ดอกเบิ่งเฮ็ดฮอบทีบกับน้องอันซ่า ได้น้อยหนึ่ง เฮ็ดก็ได้ นี่พี่น้องได้เฮ็ด ละโงกน้ำได้พี่น้องเบิ่ง เอากะ นี่ได้เฮ็ดละโงกน้ำ อันซ่า ได้ดอกเดียว อาดเขาก็ได้ พอดอกไก่มันจะมาเผา ส่องๆอยู่ พอนั่นแหละ อืม ออกหมดแล้วปลาลุง ออกสองๆอยู่ ได้ดอกดินใหม่นำ ยอมดูนะซ่าเมียงฮะนะ นี่บ่ สอนเขาออกงาม มียังอยู่บ่ เลือกขี้ต้ม ใช่ โอ้ย เลือกขี้ต้มเนี่ยมัน มีหรอกปลาบ้านเรา โอ้มัน
น้ำไม้ทางผิดน้ำมัน
มันหัวขางมันเลยเนี่ย อืมงามเลยละใช่เลย นี่ ย้อนแสง
ข้างหน้าผู้ใหญ่จริงนะ
เออในบอลเนี่ยกองพื้นแล้วแหละ พื้นแล้วกองไว้ สอน ออกลายได้สองขยะเลยเขาฮะ แดดออกมาแล้วเนี่ย เลาะขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเลย จนมาหอดบอลไว้ดูปู ดอนปลาจิกอันนี้ ต้นจิกเนี่ยหลายอยู่ต่อไปอนาคตกะ ขี้ซอกขี้ซี่และ ขี้ซี่กำลังเป็นราคา จากต้นจิกอะไรพี่น้องมันย่อยลงมา เป็นซอเป็นซอนะ ต้นจิกหลายต้นอยู่ ไม่เอาแพงไว้ให้มันต้นใหญ่ๆแล้วเอาไว้ไว้ลงเตา ต้นปลาจิก รอบนี้ เป็นรอบผ้าเฮ็ดที่บ่ได้บ่มาเลย แต่เก่ากับก็ได้อยู่ มือนี้ไปเพราะว่าเขาเยื่องตอนกลางคืนเห็นแต่ห้อยเขาเอา เอ๊ะสาวๆ เขาเอาเบิ่งอันนี้ก่อน บ่ออกที่เขาเคยออกอยู่ ได้อยี่สุมเจ้านะ โอ้ลองดีสิพร้อมมาละปะลุงเอ้ยบาทนี่
วันนะครับแม่มึงคนเต่ามัน
ใช่
นี่คือบ่ให้
เออจะเป็นคนเตาหั่นแหละ
ไหนลูก
ได้เฮ็ดดอกเดียวแหล้วใหญ่กว่าหมู่น่ะเนยเอ้ย
เอามาแค่นี้นะ
<laughs> น้องเนยก็มาแล้วก็มาเลย ไป เล่น
ไปแล้วสิโปกค่ะ
มันกำลังขี้ขี้มันน่ะ ขัดจังหวะมันอีกเลย ครบแล้วบ่ลีดไปจักสอบแล้วเอามาให้มันกินนี่ ทำสิกินหัวก็ได้ หาหน่อยตื่นแล้ว ตื่นไว้ค่ะเพิ่นไปอีก เมื่อนี้ ตื่นแต่เช้าแต่เก้านั่นแปดโมงเก้าโมงและตื่น นี่ห้าเจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงนิดๆเด็กน้อยไปโรงเรียนกับแปดโมง แปดโมงพอดีเพิ่นเข้าเรียน สอน รอบนี้ ประมาณเลยรอบนี้ เบิดสนิพ่อบ่ ถ้ามีนะเบิดถ้ามีนะพ่อก่อนบ่ พอหามันกินมื้อแลง
ก็เลือกหาสิบห้ากระเป๋าไว้สัก
อืม พอมื้อแลงอีก ไปเลย